นี่ ผลงานหนู นี่ โอ้โห เรียบร้อย หมดเต็มเลยนี่ โอ้ กับหนู นี่ ดูหนู ดูหนู นี่ เรียบร้อย ยังมาเลย ลืมบอกสีผมใหม่ นี่ กับสวัสดีปี้ๆ น้าๆ น้องๆ กู้ๆ คน วันนี้กลับมาพบกับผม ครูหนุ่มคนเก่าคนเดิมกับช่องครูหนุ่มเซาะว่าหากิ๋น วันนี้ผมจะปากู้คนมาผ่อกับดักหนูตี้ผมใส่ไว้ตะวา ผมใส่กับดักหนูไว้ตะวา น่าจะประมาณ 20 อันนี่แหละ เหยื่อตี้ผมใจ๊คือเหยื่อข้าวสาลีหรือว่าข้าวป้าง บ้านผมฮ้องข้าวป้าง โอ้ ผมบ่ได้ทำคลิปลงนี่เป๋น 2 เดือนละ บ่มีเวลาเลย เดี๋ยวนี้ปิดเทอม วันพูกก็จะได้ไปขึ้นไปอยู่เวรละ ไป เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลา เฮามาดูผลงานเฮาทีละหลัง ทีละหลัง จะมีผลงานก็บ่มี ผมเนี่ย ผมใส่ไม้เนี่ย ไอ้สวนข้าวโพดเก่าเขา ใส่ยาวเป๋นปู๊นละ 20 หลังไป จะมีผลงานก็บ่มี ไป ลุยกั๋นเลยครับ ไป นะครับ มาดูหลังตี้หนึ่ง หลังตี้หนึ่ง หมายมินิ หลังตี้หนึ่ง เออ นี่ไง หลังตี้หนึ่ง ปู๊น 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 เรียบร้อยละ นี่ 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 หลังตี้หนึ่ง เรียบร้อยเลยครับ นี่ นี่ แต้มแรก โอ้ หลังแรกก็มาแล้ว ไป ดูหลังต่อไปครับ นี่ หลังตี้หนึ่ง นี่ <laughs> มาแล้วครับ นี่ หลังตี้หนึ่ง โอ้ ลืมบอกสีผมใหม่ นี่ สีเทา นี่ แต้มตี้หนึ่ง มาแล้วครับ ไป ลุยกั๋นต่อครับ ไป ลุยเลยครับ ไป ลุ้นหลังตี้สองครับ หลังตี้สอง โอ้ย หลังตี้สอง หมายมินิ เดี๋ยวเก็บหมายก่อน เดี๋ยวจะลืม นี่ ใส่กระเป๋า หลังตี้สอง หลังตี้สอง เอ้า ผมใส่กับหนูไว้นี่ กับหนูหาย เออ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ปึ๊บ นี่ไง โอ้ สองหลังสองแต้มอะ เอ้า ยังหมานเลยอะ แต่มันคือหนูพุกอะ เป็นหนูตองขาวนี่ นี่ แต้มที่สอง โอ้ ยังหมานเลยเด้อนี่ นี่ แต้มที่สอง นี่ สองแต้มแล้วครับ โอ้ สองหลังสองตัว สองแต้มเลย โอ้ ยังหมานเลย ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ หลังที่สาม สายที่สามได้ประมาณ 20 ออนนี่ละ นี่ โอ้ ได้สองแต้มเลย นี่ บรรยากาศ ไป ลุยต่อครับ มาครับ มา หลังที่สาม นี่ สองหลังได้สองแต้มละ หลังที่สาม หมายมีบนนี่ เดี๋ยวเก็บหมายก่อนเนาะ หลังที่สาม หลังที่สาม หมายมีบนนี่ เก็บหมายก่อน นี่ ไป ลุ้นหลังที่สามครับ หลังที่สาม หลังที่สาม เออ เรียบร้อยเหมือนกัน กับหนูผมใส่ที่นี่เด้งไปปุ้น นี่ นี่ โอ้ ถูกเรียงหลังเลย ดูมาสามหลัง ได้สามตัวเลย โอ้โห นี่ แต่เป็นหนูตองขาวตัวบ่ใหญ่ นี่ โอ้ ธรรมดา ธรรมดา นี่ <laughs> สามหลังได้สามตัว โอ้โห อย่างหมานเลยนี่ นี่ ไป ดูต่อครับ หลังที่สี่ครับ ไป โอ้โห หลังที่สี่ก็โดนนี่ นี่ โอ้ ดูมาสี่หลังได้สี่แต้มเลย นี่ โอ้ ยังหมานเลย โอ้โห หนูมันถ้าจะบ่มีหยังกิ๋นแล้วเดี๋ยวเนี่ย ผมผ่อมาสี่หลังได้สี่แต้มเลยนี่ มันหมานเลยครับ ไป ลุยกันต่อ ในซอยได้ประมาณ 19 หรือว่า 20 เนี่ย ไป เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เฮาไปลุยกันต่อเลย นี่ สีผมใหม่ ต้อนรับสงกรานต์ สีเทา ไป เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เฮาไปลุยกันเลยครับ โอ้ ห่างหายไปเมิน เกือบจะเป็น 2 เดือนแล้วก็บ่ได้ทำคลิปลง บ่มีเวลาครับ ไป ลุยกันเลยครับ ไปครับ ไป ลุ้นหลังต่อไป หลังที่ห้า หลังที่ห้า ดูมาแล้วสี่หลัง อ๋อ ไม้มีไหน หลังที่ห้า เก็บไม้ก่อน นี่ เดี๋ยวจะลืม หลังที่ห้าครับ สี่หลังได้สี่ตัว บ่พลาดเลยอะ โอ้ หลังแรกเรียบร้อยเหมือนกันนี่ นี่ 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 หลังแรกเรียบร้อย โอ้ ยังหมานเลยอะ ห้าหลังได้ห้าแต้มอะ เอ้า นี่ไง นี่ไง หลังที่ห้า หลังที่ห้า นี่ไง เป็นไง นี่ นี่ สี่หลังได้สี่ตัว ห้าหลังได้ห้าตัวนี่ นี่ครับนี่ โอ้ย ยังหมานเลย นี่ ไป ดูหลังต่อไปครับ หลังที่หก หลังที่หกอยู่ไหน อยู่ไหนนี่กะ หลังที่หกครับ หลังที่หก ห้าหลังได้ 5 แต้ม โอ้ จะหมานกว่านี้มีจะไหนแหม หลังที่ 6 มีนี่ครับ หมายอยู่ตรงนี้ หมายอยู่ตรงนี้ โอ้ เรียบร้อย หลังที่ 6 เรียบร้อย ผมหันตั๋วแล้ว นี่ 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 หลังที่ 6 นอนนิ่ง นี่ ห้าหลัง หลังที่ 6 อะ บ่พลาดเหมือนกั๋น โอ้โห อันยังหกหลัง ได้หกตั๋ว โอ้ ยังมาเลยอะ นี่ หลังที่ 6 โอ้โห นี่ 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 เนี่ย หกหลังได้หกตั๋ว โอ้ หนูน่าจะหิว หนูน่าจะหิว เนี่ย หกหลังได้หกตั๋ว โอ้โห ไป ดูหลังต่อไป หลังที่ 7 หลังที่ 7 หมายมินิ เก็บหมายมันครับ หลังที่ 7 นี่ หลังที่ 7 ใส่ไว้ที่ไหน โอ้โห หกหลังได้หกตั๋ว หลังที่ 7 ครับ หลังที่ 7 โอ้ หลังที่ 7 ก็หาย ก็กิ๋น หลังที่ 7 โอ้ มันลั่นแต่บ่โดน โอ้โห ดู อ๋อ มันกิ๋นเดียวผมวะ หลังที่ 7 โอ้โห บ่มีตั๋ว มันครบเนี่ยผม หลังที่ 7 โอ้โห ดูมันกิ๋นเหยื่อผมละ โอ้ ดูหลังต่อไปครับ หลังที่ 8 ครับ โอ้ ดูเจ็ดหลังได้หกตั๋ว หลังที่ 8 ครับ หลังที่ 8 หลังที่ 8 หมายมินิ โอ้ หลังที่ 8 นิ่งครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเฉพาะหลังที่ได้กับหลังที่โดนต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ ไป ลุยกันเลยครับ ไปครับ ดูหลังต่อไป หลังที่อะไรบูเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้ หมายมินิครับ หมายมินิ ใส่กระเป๋าก่อน กับหนูผมใส่ไว้ข้างในนี้ โอ้โห เรียบร้อย หมดเต็มเลย นี่ นี่ หนูปุ๊ก หนูปุ๊ก โอ้ย ดู ใส่แงมเลย มดตอมเต็มเลยอะ โอ้ย ให้โดนแต่คืน นี่ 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 โอ้โห มาเลย ตากล้องครับ โอ้โห ทรงผมใหม่ทรงผมใหม่ <laughs> นี่ หลังที่ 9 หลังที่ 9 หลังที่ 10 อะไรกันนี่หนูปุ๊ก นี่ ใส่งามๆใส่เป้งๆเลยนี่ โอ้เนี่ยหนูที่ผมตามหาคือหนูปุ๊กนี่ละนี่ มันมาแล้วครับนี่ข้าวโพด ไอ้เขาข้าวสาลีบ้านผมของข้าวปางนี่ โอ้ยังมาเลยได้ตีหนูตัวขาวได้ตีหนูปุ๊กหนูปุ๊กแต้มแรกมาแล้วแล้วก็หนูตัวขาวนี่หนูตัวขาว6 ตัวประมาณ5 ตัว 6 ตัวโอ้โหแล้วก็หนูปุ๊กตัวหนึ่งกับหนูเหลือนักอยู่ไปดูกันต่อเลยครับเฮ้ยยังมาเลยเนี่ยหนูไม่ได้อยู่มีอย่างกินเพราะว่า เขาเก็บข้าวโพดหมดละผมใส่แดนที่หนูมันชอบอยู่ แต่เดี๋ยวนี้หน้าหอละหนูที่มันมีกินโอ้ยังมาเลยไปลุยกันต่อครับ ไปครับไปรุ่นหลังต่อไป หลังต่อไปหมายอยู่ตรงนี้ กับหนูอยู่ข้างในนี้ อ๋อ มาดูครับเดี๋ยวผมจะถ่ายหลัง ที่ได้กับหลังที่โดนปอครับไปลุยกันต่อครับ ไปครับไปหลังต่อไป หลังต่อไปหมายมีนี่ครับหมายมีนี้หมายอยู่ตรงนี้นี่ นี่ โอ้ใกล้ที่ขึ้นสูงละ กับหนูกับหนู อ๋อผมใส่ไว้นี่กับหนูหาย โอ้โดนเหมือนกัน หนูปุ๊กแล้วเนี่ย หนูปุ๊กแต่ ตัวน้อยมาเดี๋ยวผมออกก่อนครับเดี๋ยวผมแกะออกก่อน นี่ หนูปุ๊กเสียน้อยครับไป มาครับมาหลังที่ตะดาระบโหนี่ อันนี้หนูปุ๊กเหมือนกันหนูปุ๊กลูกมัน หนูปุ๊กลูกมันโอ้ผมว่าน่าจะมีตัวกินอยู่ดูกินข้าวป้างผมจัดหนักอยู่นี่ไปดูกันต่อครับโอ้ดูได้ประมาณ10 ปลาย10 ปลายถึงหมดถึงหูโอ้ยังมาเลยอ่ะหนูมันน่าจะมีกินไปเพื่อไปกันเสียเวลาเอาไปลุยกันต่อเลยครับผมจะถ่ายเฉพาะหลังที่ได้กับหลังที่โดนบอกไปลุยกันเลยครับโอ้ทรงผมใหม่นี่หมานอย่างหมานเลยไปครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไป หลังต่อไปใหม่มินิ หลังต่อไปเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ย หลังต่อไปเรียบร้อย เหมือนกัน นี่ครับนี่ผมเก็บมาครับเรียบร้อยครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไป โอ้ อีกแล้วเนี่ยโอ้ ดูเก่งผม ดูแง่หูติดเต็มเลยออกไวกันเนี่ย ไปดูหลังต่อไปครับ โอ้ หลังต่อไปนี่เรียบร้อยเหมือนกันนี่ นี่ เก็บใหม่ก่อนครับ เอาไป เรียบร้อยเหมือนกัน โอ้แต้มที่จะได้แล้วโห โอ้แต่ยังหมาเลยเด้อ นี่ นี่ โอ้ต้องกึ่งแข่งตัวเลย นี่ โอ้ดูหนู นี่ ยังมาแล้วครับไปผมเก็บมันครับ นี่ แต้มที่จะได้แล้วโหดูหนูเต็มอันนี้ผมเลย ไปลุยกันต่อครับ มาดูหลังนี้ครับหลังนี้ เก็บไม้ก่อน ตรงนี้หูเหมาะขนาดนี้นะ โอ้โห หูเหมาะขนาด โอ้ลั่น ดูมากินข้าวโพดผมข้าวแป้งผม แต่ผมมีตัว เอา โอ้โห ลั่น แต่มาได้ตัวพลาดได้ยังไงเนี่ยโอ้โห มีขนติดอยู่นี่ นี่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  แสดงว่าโดนมาดีให้หนูน้อย ดูกี่ข้าวโพดผม ดู หมดเลยไปดูเราต่อไปครับ เหลือมากี่หลังแล้วกันเนี่ย นี่ ไปครับหลังนี้พลาดครับฟาว หลังต่อไปครับหลังต่อไป หลังต่อไปหมายมีตรงนี้ ไป มาตัวละ เรียบร้อยเหมือนกันหลังต่อไปนี่ มันเป็นหนูต้องขาวนี่กันนี่ ใส่งามๆอยู่เลยนี่ ยังหมานเลยเด้อ นี่ นี่นี่มันเป็นแดนข้าวโพดเก่านี่เขาเก็บข้าวโพดหมดแล้ว หนูก็น่าจะมากล่องอยู่ที่แดนนี่แหละนี่แดนที่จะได้ระบบมันมาเลยครับนี่ไปลุยกันต่อครับ โอ้ย ม่วนเหมือนกันเนอะดูกับหนูเนี่ย โอ้งานนี่รอนี่ที่มันติดเก่งผมเนี่ยดูนี่ดู เอาออกจะได้เนี่ยดู ไปลุยกันต่อครับ หลังต่อไป มีในนี่ โอ้ย หลังต่อไปนี่กระโดนเหมือนกัน หลังนี้ยังไม่ได้เก็บเลย กระโดนทำแล้วเนี่ย เก็บไม้พอก่อน นี่มันเป็นหนูต้องขาว ใส่งามๆทั้งนั้นเลย หมดตอมแล้วโอ้ผมมันจะขวายเกินไปบางฝ่ายเลยเนี่ย ตื่นขวายครับ นี่ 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 นี่มันเป็นแดนนี่แต้มก่อนหน้ายังไม่ได้เก็บเลยนี่ นี่ไปลุยกันต่อครับยังหมาเลยนี่แล้วนี่แอม2ตัว แล้วก็ที่แอลผมนี่ยังหนักเลยไปลุยกันต่อครับ มาครับหลังสุดท้ายหลังที่20หลังที่20อยู่ในนี้ หมายมีนี้หมายมีนี้ หลังที่20 เฮ้ย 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 โอ้ กับหนู นี่ ดูหนู ดูหนู นี่ เรียบร้อย โอ้ แต่มีตั๋วมาขบอยู่ด้วยนี่ แกะแล้วครับ โอ้ย โดนกับหนู แต่โดนแท้ๆ ทนพิษบาดแผลบ่ไหว ต๋าย โอ้ แต่บ่โดนกับหนูเนี่ย นี่ โอ้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ นี่ โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วย หลังสุดท้าย หลังที่ 20 นี่ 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 โอ้โห ยังอ้วนเลย นี่ แต่มดกิ๋นมันนี่กับผมมาใจ๊ขวายลงไป โอ้ ลองดูหางนี่ เนี่ย มันมีหนูมาขบอยู่ เฮ้ย จมูกเนี่ย จะมาจ้วยเหมือนกั๋นเนี่ย โดนตี้ไหนบ่ฮู้เนี่ย โดนกับหนู แต่บ่อยู่ นี่ กับหนูอันเนี้ยโดนบ่อยู่ โอ้โห โดนกับหนูแต่เอาบ่อยู่ แต่ก็บ่รอด แต่ก็ต๋ายอยู่ดี นี่ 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 ไซส์งามๆ เลยเนี่ย กับหนู โอ้โห นี่ หลังสุดท้าย โอ้ ยังหมาน นี่ หลังสุดท้าย หลังที่ 20 ไป สรุปผลงานดีกว่า ได้กั๋นกี่แต้ม ได้กี่ตั๋ว กับหนู 20 อัน ไปครับ สรุปผลงานครับ ต๋อนนี้ผมผ่อกับหนูเสร็จแล้ว นี่ ผลงานหนู นี่ ผลงานหนูวันนี้ โอ้ มีหนูตองขาวก็มี หนูปุ๊กก็มี ไป เดี๋ยวเฮาไปสรุปผลงานเฮาตี้ฮ่มๆ ตี้เย็นๆ ดีกว่า เพื่อบ่ให้เป๋นก๋านเสียเวลา เดี๋ยวผมเตียวปิ๊กก่อน เดี๋ยวไปเซาะตี้เหมาะๆ สรุปผลงานครับ ไป ลุยกั๋นเลยครับ นี่ สภาพบรรยากาศโดยรอบ โอ้ เดี๋ยวนี้อีก 8 โมงป๋าย ไปจะ 9 โมงแล้วก็ อย่างฮ้อนแล้วครับ ไป มาครับ มา โอ้ ฮ้อนขนาด ต๋อนนี้ผมผ่อกับหนูเรียบร้อย ผมเตียวปิ๊กมาเถิงตี้ผมจะสรุปผลงานละ นี่ กับหนู นับดูเสี้ยงตะกี้นี่มีประมาณ 21 อัน นี่ หนูตี้ได้ โอ้ ยังหมานเลย มา เดี๋ยวผมจะนับหื้อผ่อว่าได้กี่แต้มได้กี่ตั๋วนี่ กับหนูน่าจะประมาณ 20 อัน 21 อันนี่ละ หรือว่าบ่เถิงบ่ฮู้ จ๋ำบ่ได้ละ ไป มา เดี๋ยวผมจะสรุปผลงานหื้อผ่อ ได้กั๋นกี่แต้ม ได้กั๋นกี่ตั๋ว โอ้ ฮ้อนขนาด กับหนู กับหนู เอาเฉพาะตี้โดนมาเนาะ จะสรุปให้ดู จะสรุปให้ดู โอ้ อันนี้เข้าไปได้แล้ว ตี้บ่โดนนี่บ่เอาแล้ว ที่ไม่โดนไม่เอา ที่ไม่โดนไม่เอา แยกกั๋นเนาะ นี่ หนึ่ง <coughs> สอง เฉพาะตี้โดนนะ สาม หนูตองขาวล้วนๆ เลย ตี้บ่โดนก็บ่เอา สี่ นี่ อย่างใหญ่นี่ ห้า หก หกแล้วเนาะ ไม่โดน ไม่โดน เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 นี่ 12 ตั๋ว แล้วก็มีแหมตั๋วนึ่ง โถ ตั๋วใหญ่เน่อ โดนกับหนูแล้ว แต่บ่ต๋าย นี่ 13 ตั๋วเสี้ยงๆ อะ นี่ 13 ตั๋ว โอ้ย ยกบ่ไหวแล้วอะ ปวดแขนขนาดนี้ ผลงานก็ต๋ามตี้หันนี่ 10 กี่ตั๋ว 13 ตั๋วเนาะ นี่ผลงานนี่ เนี่ย ผลงานก็ประมาณนี้ ตั๋วใหญ่ๆ แต๊ๆ ก็จะมีอยู่สองตั๋ว 13 ตั๋วนี่นะ ผลงานตั๋วใหญ่ๆ มีสองตั๋วตี้ผมจะบอก ตั๋วนี้โดนกับหนู แต่มันบ่ต๋าย มันหลุดออกไปได้ แล้วมันก็ต๋ายตี้ใก้ๆ กับหนูนั่นละนี่ โอ้โห นี่ ตั๋วใหญ่ๆ เป้งๆ ได้สองตั๋วนี่ หนูปุ๊กไซส์ โอ้โห เดี๋ยวไซส์หื้อพอกับแขนนี่ เนี่ย แขนผมกับหนู โอ้ ตั๋วปอๆ กั๋นเลย นี่ โอ้ ดูขนมันละ ดูหางมันซะก่อน หางมองนิ้วจี้เพ่นน่ะ นี่ สองตั๋วเนี่ย โอ้ อย่างใหญ่เลย ผลงานก็ต๋ามตี้หัน 13 แต้มก่ะ กับหนู 20 อัน โอ้ ผมว่าอันนี้ หนูมันน่าจะบ่มีหยังกิ๋น เพราะว่าเขาหักข้าวโพดหมดแล้ว มันก็อยู่ตางข้างๆ แดน ผมเอาเหยื่อใส่ เหยื่อตี้ผมใส่คือเนี่ย เหยื่อข้าวสาลี ผมซื้อมันหั้นลงทุนไป 40 บาทเนี่ย ข้าวปาง บ้านผมฮ้องข้าวปาง ข้าวสาลีสีขาวๆ มันเหมือนข้าวโพดนั่นละ ไป สำหรับใครที่ชอบคลิปเซาะว่าหากิ๋นของผมคลิปนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อช่องของผมตวย ช่องครูหนุ่มเซาะว่าหากิ๋น เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมในก๋านทำคลิปต่อไป แล้วเฮาไปปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไป ว่าผมจะปาไปเซาะว่าหากิ๋นอะหยัง หรือว่าปาไปตี้ไหน สำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ ผมหายไปเป๋น 2 เดือนพุ้น บ่ได้ทำยูทูบ โอ้โห วันนี้ก็ยังมาเลยนี่ โอ้โห <coughs> ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์เป้งๆ เลยนี่ นี่ โอ้โห กระจัดกระจายเลยครับนี่ นี่ หนูตองขาวกับหนูปุ๊กสองตั๋ว สามตั๋ว ตั๋วน้อยตั๋วนึ่ง ตั๋วใหญ่สองตั๋ว แล้วก็หนูตองขาวนี่ ต๋ายกั๋นเป๋นเบือเลยครับนี่ ผมบ่ได้ใส่กับหนูนี่เมินแล้ว ไป บ๊ายบาย ปิ๊กบ้านอยู่ครับ โอ้ ฮ้อนขนาดเลยครับ ไป ทรงผมใหม่อย่างเท่เหรอ นี่ นี่ ต้อนรับสงกรานต์ครับ ไป